มาฟังนิทานกันก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมาลิน อนุสน วันนี้ตื่นแล้วครับ ตื่นเช้าแล้วครับ ผมตื่นมาดูโลกสดสวย มีต้นไม้ใบหญ้าที่สวยงาม มีบรรยากาศที่เย็น วันนี้น้องมาลินมาสวัสดีแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าน้องมาลินตื่นแต่เช้า ตื่นแล้วน้องมาลินอยากจะไปโรงเรียน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม อยากไปโรงเรียนใช่ไหมอืม อยากไปโรงเรียนไหม น้องมาลินอยากไปโรงเรียน น้องมาลินไม่ร้องไห้งอแงนะ น้องมาลินเป็นเด็กเก่ง น่ารัก น่ารัก พูดน่ารักมากเลย พูดอะไรก็นอนฟังสบายสบาย น้องมาลินเป็นคนหล่อของยายของตาของทุกคน อืม ขนาดยายพูดนิทานให้ฟัง มาลินยังนอนเฉยอยู่เลย มาลินเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่า อย่าเป็นเด็กขี้เกียจนะครับ มันไม่ดีนะ คนเราเกิดมาถ้าเป็นคนขี้เกียจ ก็จะไม่มีอะไรกินเลย เข้าใจไหมครับ อืม เราต้องเป็นคนขยัน ถ้าเป็นคนขี้เกียจแล้ว อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน เพราะว่าไม่มีเงิน เราจะต้องขยัน ขยันทำกิน เราถึงจะมีอาหารการกิน เราถึงจะอยู่ดีกินดี เข้าใจไหมครับมาลิน เข้าใจไหมครับ อืม เอายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ถ้าเข้าใจแล้วยิ้มหน่อย เอายิ้มหน่อย เอายิ้มหน่อย ถ้าเข้าใจแล้วยิ้มหน่อยครับ อุ้ย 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 จึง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 หันหน้ามาหายายหน่อย เออ หันหน้ามา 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 อ่ะจื้อจื้อเอายิ้มหน่อยที่ โอ้ย ทำไม ทำไมไม่ยิ้มเลย อ่ะยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เออ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยคนหล่อ ยิ้มหน่อย พูดกับยายหน่อยสิ มาลิน มาลิน มาลินไปเที่ยวกันไหม ไปไหมครับ อืม ไปไหม เออ ไปไหมครับ ไปหรือเปล่า มาลินไปไหม เอ๊ะ ไปหรือเปล่าลูก หืม ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปก็นอนอยู่บ้านนะยายจะไปเที่ยวนะ นะ ยายจะไปเที่ยวนะครับ นะ ไปกับยายไหม ไปเที่ยวกับยายไหมไปเที่ยวกับยายยายไหม ไปเที่ยวกับตาตาไหม หืม โอ้โหเป็นอะไร อะจริงจริงจริงอะจริงจริงจริงอะจริงจริงจริงคนหล่อของยาย ไอ้ตีหล่อจังเลย หล่อแบบหล่อแบบเท่หรือแบบไม่เท่ดีนะ นะ เป็นไรเหรอลูก ทำหน้าเหมือนกับปวดท้องอย่างนั้นน่ะปวดท้องไหมครับ ปวดท้องไหมครับ ปวดท้องไหมเอ่ย ปวดท้องหรือเปล่า <laughs> ปวดท้องไหมคะ เอาเอาหาวแล้วสบาย ไป ลุกขึ้นเถอะปะ ไปข้างนอกกันดีกว่าลูกปะ ไปนอนเตียงข้างนอกกันดีกว่าเนาะไปลุกลุกลุก <laughs> ไปไหม